หยุด จะหนีไปถึงเมื่อไหร่วะ
Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and bring me up. No, she doesn't mind. She doesn't mind. She doesn't mind. Girl, I got you so. Push it back on it, bring it back on it, give me the. Become a waffle lock on it, wine it, wiggle it, set the track on it. Two more shot, now we in a hot panic. Two girl and them ready for jump on it. Two to my
คุณปิดทีวีด้วยรีโมท คุณปิดมาแล้วจริงเหรอครับ ใช่ครับ มันยังมีไฟไหลเข้าไปอยู่ในอุปกรณ์ หรือกำลังกินไฟอยู่นั่นเอง และในเมื่อผมต้องการถอดปลั๊กแต่ บางครั้งมันก็ยากที่จะถอดนะครับ ผมได้คิดหาวิธีที่จะเสียบปลั๊กไว้แต่ไม่มีไฟไหลเข้าไปในอุปกรณ์ จึงได้เกิดนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งระบบการทำงานของมันจะมีดังนี้นะครับ เมื่อเราสัมผัสปุ่มบนรีโมทหรือสมาร์ทโฟน คำสั่งจะออกจากรีโมทหรือสมาร์ทโฟนไปยังตัวรับทันที ตัวรับก็จะจ่ายหรือตัดไฟตามที่เราสั่งทันทีผ่านระบบอินเทอร์เน็ตครับ องค์ประกอบหลักๆของอุปกรณ์นี้นะครับมีด้วยกัน 2 ส่วน ส่วนแรกคือแอปพลิเคชันระบบรับส่งข้อมูล ซึ่งแอปที่จะทำขึ้นมานั้นทำงานคล้ายกับแอปตัวหนึ่งที่ชื่อ TeamViewer นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่เอาไว้ควบคุมคอมพิวเตอร์บนสมาร์ทโฟนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนจากควบคุมคอมพิวเตอร์มาเป็นควบคุมระบบไฟฟ้า ซึ่งแอปพลิเคชันจะทำงานดังนี้นะครับ เมื่อเราสัมผัสปุ่มเพื่อให้จ่ายไฟไปยังจุดที่เราต้องการ ปุ่มนั้นก็จะกลายเป็นสีเขียว แสดงให้เห็นว่ามีการจ่ายไฟไปยังจุดที่เราต้องการอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถแบ่งจำนวนชั้นปรับชื่อปุ่มให้สอดคล้องกับสถานที่ได้นะครับ ส่วนที่2นะครับคือระบบตัดหรือจ่ายไฟที่ตัวเครื่องรับ มันจะทำหน้าที่เป็นสะพานไฟย่อยๆ เมื่อมีคำสั่งให้จ่ายหรือตัดสะพานไฟก็จะทำงานตามคำสั่งครับ ซึ่งระบบนี้นี่เองจึงทำให้ไม่มีไฟฟ้าไปไหลอยู่ในอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ถอดปลั๊ก และอุปกรณ์ชิ้นนี้ยังช่วยแก้ปัญหาอื่นๆอีกด้วย เช่นไม่ชินสถานที่หาที่เปิดปิดไฟไม่เจอ หรือออกจากบ้านไปทำงานและลืมปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ เนื่องจากอุปกรณ์ชิ้นนี้ต้องมีทั้งระบบสะพานไฟย่อย รีโมทควบคุม และยังใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงาน เราจึงตีราคาต้นทุนไว้ 2-3,000 บาทต่อชิ้นครับ มันจึงทำให้สินค้าที่ทำออกมาขายนะครับมีราคาสูง จากการสำรวจผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กจากทั้งหมด 61 คนมีผู้สนใจ 38 คน ซึ่งผู้ที่ไม่สนใจให้เหตุผลว่ามันมีราคาแพงเกินไปนะครับ ดังนั้นในด้านการขายจะเน้นลูกค้ากลุ่มที่มีโรงงานหรือสถานที่ใหญ่ๆ เพราะลูกค้ากลุ่มนี้จะได้ใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์มากที่สุดนะครับ และเรายังคิดที่จะร่วมธุรกิจกับบริษัทสร้างบ้านสร้างคอนโด โดยติดตั้งอุปกรณ์ตั้งแต่ตอนสร้างจะทำให้ระบบไฟต่างๆ เข้าไปอยู่ในกำแพง ผนังบ้านจึงแลดูสวยงาม แต่ก็ต้องยอมรับเช่นกันนะครับว่าระบบที่ทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตนั้นก็มีข้อเสียเช่นกัน คือปัญหาเน็ตคัดและค่าใช้จ่าย อย่างว่าแล้วครับ ได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง สุดท้ายนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเราต้องการสร้างอุปกรณ์นี้เพื่อช่วยลดปัญหาการกินไฟอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้งานแต่เสียบปลั๊กไว้ แต่ประโยชน์มันกลับมีมากมายครับ ก่อนจากกันผมขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับฟังและรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ